รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะรายการชุมชนเล่าเรื่องค่ะพี่ส้นนะคะพาคุณผู้ชมค่ะมาดูอีกหนึ่งชุมชนที่เรียกได้ว่าเป็นชุมชนพลังแห่งความศรัทธานะคะในพื้นที่ของตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะที่นี่นะคะมีเรื่องราวเกี่ยวกับโบราณสถานนั่นก็คือวัดนั่นเองค่ะที่มีความสำคัญต่อพี่น้องในพื้นที่ของเกาะยอหลายวัดด้วยกันนะคะเดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลของพื้นที่ตำบลเกาะยอแห่งนี้กันค่ะ
ชุมชนเล่าเรื่องในวันนี้ค่ะพี่ส้นจะพาคุณผู้ชมนะคะ มารู้จักชุมชนเกาะยอ ซึ่งเป็นเกาะที่ตั้งอยู่บนทะเลสาบสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาส่วนใหญ่นะคะ พื้นที่ของเกาะยอ จะเป็นพื้นที่ภูเขาสลับกับเนินสูง ที่อยู่ร่วมกันแบบสังคมพหุวัฒนธรรม ที่มีทั้งไทยพุทธ มุสลิม และไทยเชื้อสายจีน และไฮไลท์นะคะ หรือว่าเป็นจุดเด่นเมื่อมาถึงเกาะยอ รู้ได้ทันทีว่าที่นี่คือเกาะยอ นั่นก็คือสะพานติลสุรานนท์สะพานคอนกรีตที่ยาวที่สุดในประเทศไทย เชื่อมเกาะยอสองด้าน ระหว่างฝั่งบ้านน้ำกระจายอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา และบ้านเขาเขียวอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาค่ะ มีความยาวของสะพาน2ช่วงนะคะ ช่วงแรกยาว 940 เมตร และช่วงที่ 2 ค่ะ มีความยาว 1,700 เมตร ได้มีการก่อสร้างขึ้นในสมัยพระท่านพลเอกเปรมติลสุรานนท์ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี จุดประสงค์ของการสร้างสะพานแห่งนี้ค่ะ คือการรองรับการคมนาคมทางรถยนต์ โดยไม่ต้องรอข้ามแพขนานยนต์ ซึ่งไม่มีความเพียงพอกับปริมาณรถยนต์ที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้การเดินทางนะคะต้องใช้เวลานาน และได้เปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2527 ค่ะ และชาวสงขลาส่วนใหญ่นะคะ ก็เรียกสะพานแห่งนี้ว่า สะพานติน สะพานป๋าเปรม สะพานเปรม หรือสะพานเกาะยอ กลายเป็นจุดเช็คอิน และก็เป็นสถานที่สำคัญของเกาะยอมาจนถึงปัจจุบันนี้ แต่อีกหนึ่งศูนย์รวมใจของพุทธศาสนิกชนในชุมชนเกาะยอนะคะ รวมถึงชาวสงขลาตลอดจนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่ได้เข้ามาเที่ยวในพื้นที่ของจังหวัดสงขลานั่นก็คือ วัดค่ะ วัดเป็นศูนย์รวมใจและเป็นศูนย์รวมพลังแห่งความศรัทธา ที่อยู่คู่ชุมชนเกาะยอมาตั้งแต่ต้นรัตนโกสินทร์นั่นก็คือวัดแหลมพ้อวัดที่มีองค์พระนอนขนาดใหญ่ ตั้งเหลืองทองอร่ามโดดเด่นข้ามสะพานเกาะยอ แน่นอนค่ะว่าผู้คนที่สัญจรข้ามทะเลสาบสงขลาบริเวณเกาะยอแห่งนี้ ต่างต้องแวะมาสักการะบูชาองค์พระนอนคู่ชุมชนเกาะยอ เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตและการเดินทางค่ะ
และตอนนี้ทุกคนพี่ซ่อนก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือวัดแหลมพ้อใช่ไหมคะปลัดข่าววัดแหลมพ้อเนี่ยมีความสำคัญกับพี่น้องในพื้นที่ยังไงบ้างคะ
คือวัดลำพอนี่นะครับ เป็นวัดเก่าแก่นะครับ สร้างในสมัยรัชกาลที่1นะครับ ก็ แถวแถวนี้นะครับ ก็เป็นชาวบ้านก็มีความเลื่อมใส นะครับสมัยก่อนเนี่ยวัดตรงนี้นะครับ เป็นแหลมนะครับ แล้วก็มีการเดี๋ยวนี้มันความเจริญมาก็ปรับนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับโบราณสถานสำคัญตรงนี้นะครับ ก็มีพระนอนที่เห็นเนี่ย
ค่ะ
นะครับ ก็ ยาวก็พอสมควรนะครับ
ค่ะ
12.99 เมตรนะครับ ก็ตามภาคใต้นี่ก็ไม่มีแล้วแหละของเราจะใหญ่สุดนะครับ
ในส่วนของวัดแหลมพ้อใช่ไหมคะอยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ค่ะว่าวัดพระนอนที่เห็นอยู่นี้นะคะ
ครับผม
จะเรียกว่าใหญ่ที่สุดใน
ภาค
ภาคใต้เลยก็ว่าได้และจุดเด่นมากๆคือพอเราขึ้นสะพานมาปุ๊บเนี่ยจะเห็นเด่นชัดเลยก็คือพระนอนแบบเหลืองอร่ามท่ามกลางทะเลสาบสงขลาสวยงามมากๆมีแห่งเดียวเท่านั้นมาถึงแล้วจะต้องมาสักการะที่นี่เพราะไม่นั้นเดี๋ยวหาว่าจะมาไม่ถึงจังหวัดสงขลาและ
ใต้ได้เลยครับ มีแห่งเดียวมีแห่งเดียว
สร้างมาก็
ก็
หลายโอ้โหแบบ
เมื่อปี 2537 ครับหลายปีมากแล้วครับ
หลาย ปีมาก ค่ะ
ครับก็กว่าจะสร้างมาได้นี่เป็นแรงศรัทธานะครับ
อืม
ของชุมชนตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยที่ร่วมกันสร้างนะครับนะตรงนี้
ค่ะ อืม
ที่สำคัญนะครับตรงนี้เป็นไฮไลท์
ที่สำคัญคือ ไฮไลท์คือ
ของนักท่องเที่ยวมาเลด้วย
จะต้อง
จะต้องมาที่นี่ครับมาไหว้พระที่นี่โดยเฉพาะ
นี่
คนมาเลเชื้อสายจีน
ค่ะทำไมถึงชื่อว่าวัดแหลมพ้ออะคะ
ครับผม คือแต่ก่อนนี้นะครับบริเวณแห่งนี้แต่ก่อนทะเลสาบเราไม่ได้กัน
อา
ก็มีเกาะบ้างแก่งบ้างมีพื้นที่ลงไปทะเลบ้าง
ค่ะ
วัดก็มาก่อสร้างตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นวัดเล็กๆนะครับก่อนรัชกาลที่1ก็จองกันมาอะไรกันมาจนกระทั่งรัชกาลที่1ก็มีเริ่มสร้างวัด
อืม อืม
จนกระทั่งถึงปัจจุบันตอนนี้มันก็สังคมเปลี่ยนนะครับมันก็ขยายไปนะครับเพื่อรองรับท่องเที่ยว
อืม
นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของตำบลเกาะยอนักท่องเที่ยวต้องมา
ค่ะ อืม
วัดแหลมพ้อหรือว่าวัดพระนอนแหลมพ้อนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดสงขลา มีอายุมากกว่า 200 ปี ซึ่งมีพระพุทธรูปปางปรินิพพานองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยประดิษฐานอยู่ค่ะ รวมถึงนะคะที่ตั้งของวัดก็อยู่ใกล้กับถนนเชิงสะพานติลสุรานนท์ที่ทำให้สามารถมองเห็นองค์พระได้มาแต่ไกลค่ะ จากตำนานเล่าขานของผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่ของชุมชนเกาะยอนะคะ ก็ได้เล่าให้ฟังค่ะว่า ครั้งหนึ่ง ในอดีตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เคยเสด็จประพาสทางน้ำมาขึ้นที่ท่าเรือหน้าวัดแหลมพ้อทำให้วัดแหลมพ้อแห่งนี้เป็นวัดที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ให้ลูกหลานได้มาศึกษา พร้อมกับสักการะบูชาวัดคู่ชุมชนของเกาะยอค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งสถานที่ในส่วนของบริเวณของวัดแหลมพอถ้านอกเหนือจากการที่เราได้สักการะบูชาพระนอนที่ถือว่าใหญ่ที่สุดในพื้นที่ของภาคใต้ของเราแล้ว อีกหนึ่งสำคัญนั่นก็คือด้านหลังของพี่ซ่อนก็คือ
โบสถ์
โบสถ์พระอุโบสถนั่นเอง เพราะว่าอยากจะบอกว่าที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ปลัดขา สวยมาก แล้วยังคงแบบเดิมๆอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
สร้างมา
คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่ผมพูดเมื่อต้นนะครับ
ค่ะ
วัดแหลมพอเนี่ยเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่
อืม
1แต่โบสถ์
ค่ะ
สร้างในสมัยรัชกาลที่
อืม
3นี่เป็นโบสถ์ที่สร้างโดย ถ้าเราดูโบสถ์ทั่วๆไปนะครับในสมัยรัชกาลที่3จะเป็นลักษณะอย่างนี้เขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
ตามราชนิยมรัชกาลที่3จะเป็นทรงอย่างนี้ครับ
อืม ทรงแบบนี้เลย
ที่กรุงเทพก็อย่างนี้ฮะ
อืม
มีหลายๆวัดที่จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับท่านสังเกตนะครับ
ค่ะ
ลูกกรงนะครับลูกกรงเห็นไหม
ค่ะลูกกรง
ลูกกรงที่เห็นรอบโบสถ์เนี่ยนะครับจะเป็นเซรามิกจะเป็นแบบจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดนะครับ
ค่ะ อืม อืม
อีกอันนึงนะครับ ระเบียงโดยรอบนะครับ เป็น หลังคาชั้นเดียวนะครับ ต่อด้วยปีกนก นะครับปีกนกคือนะครับ
ข้างบน
หลังคาชั้นเดียวต่อด้วยปีกนกนะครับนะ
อืม
หลังคามุงกระเบื้องดินเผาสังเกตนะดินเผา
ค่ะ
แล้วเป็นดินเผากอยอ
นั่นไง
เดี๋ยวท่านไปวัดโคกเปี้ยท่านจะเห็นว่าเขามีทำอย่างไรสมัยก่อนเนี่ยกอยอเนี่ย
อืม ค่ะ
เราเดินทางลำบาก
อืม
นะครับเราต้องทำเองทำกระเบื้องเอง
อืม
นะครับก็เราก็มาใช้ในโบสถ์ในวัดอะไรต่างๆเนี่ยตามบ้านเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เหลือน้อยแล้ว
ในโบสถ์ในวัด ค่ะ
ส่วนใหญ่จะเหลือที่วัดนะครับ
อา
ท่านสังเกตนะครับ
ค่ะ
ประดับช่อฟ้านะครับช่อฟ้าใบละกานะครับ
อา ค่ะ
หลังคาด้านหน้า ประดับปูนปั้นรูปพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับ
นั่นไง
เห็นไหมฮะท่านดูนะฮะ
ใช่ ค่ะ และสิ่ง
ทรงในสมัยรัชกาลที่3จะเป็นอย่างนี้
จะเป็นอย่างนี้หมดเลย
เหมือนกันหมดเลย
เอาง่ายๆสังเกตง่ายๆแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าเกิดว่าในวัดแบบวัดสมัยใหม่วัดที่เราเห็นอยู่ทั่วไปเนี่ยหนึ่งเลยในเรื่องของสีถูกต้องใช่ไหมคะจะเป็นแบบสีเหลืองสีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นวัดที่แบบสร้างในสมัยตั้งแต่ร.1
ใช่ จะเป็นแบบนี้ ครับ
ร.3จะเป็นแบบนี้เลยมันเป็นแบบโบสถ์โบราณ
ครับ ครับ
จะยังคงเป็นสีปูนอยู่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในพร้อมกับสักการะองค์พระประธานที่อยู่ภายในโบสถ์กัน
อีกหนึ่งสถานที่ภายในวัดแหลมพ้อไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คืออุโบสถที่ยังคงรูปแบบการก่อสร้างแบบเดิมตามพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่ 3 มีระเบียงโดยรอบหลังคาชั้นเดียวต่อด้วยปีกนกมุงด้วยกระเบื้องดินเผาประดับด้วยช่อฟ้าใบระกาส่วนหน้าบันหลังคาด้านหน้าก็จะประดับด้วยปูนปั้นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณหน้าบันด้านหลังก็จะประดับด้วยปูนปั้นรูปพระนารายณ์ทรงครุฑค่ะ ข้างๆอุโบสถก็สวยงามไม่แพ้กันนั่นก็คือหอระฆังที่ตัวหอเป็นทรงสี่เหลี่ยมยอดพีระมิดซ้อนลดหลั่นกันขึ้นไปเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ห้ามพลาดเหมือนกันค่ะ
จุดนี้นะครับ
ค่ะ
แนะนำก่อนนะครับ
ว่า
เป็นจุดชมวิวจุดหนึ่งของวัดแหลมพ้อ
อ๋อ
สังเกตนะครับ
ว่าค่ะ
จะเห็นสะพานติณสูลานนท์ที่สวยงามนะครับ
ใช่ ค่ะอันนี้คือสะพานแรกใช่ไหมคะ
สะพานแรกครับ
สะพานแรกนี่มีความยาวเท่าไหร่คะปลัดคะ
970
970แล้วก็ขับไปนิดนึง
อีก นิดนึงจะข้ามไปฝั่งสิงหนคร
ค่ะ
อำเภอสิงหนคร
อันนั้น โอ
1,700 จะยาวกว่าหน่อย
้ นี่
ณบริเวณแห่งนี้
ค่ะ
จุดสำคัญก็คืออะไรฮะ คืออนุสาวรีย์ตรงนี้ฮะ
นี่ใช่ไหม
สามสหาย
สามสหายที่เราเห็นก็คือมี
จีน
จีนผมยาว
อิสลามมุสลิม
มุสลิม
ไทย
ไทยพุทธ
คือ คลองทุ่งขาเนี่ยเป็นเมืองที่เรียกว่ามีความสามัคคีเราอยู่ร่วมกัน
ค่ะ
อย่างมีสันติสุข
อ่า
นะครับในสามเชื้อชาตินี้เราอยู่ร่วมกันมาเราทำกิจกรรมร่วมกันมาอีกอันหนึ่งนะครับ
อ่า ก็คือ
ท่านเห็นไหมครับท่านเห็นไหมครับเขาจะเบรก
ปลาหรือเปล่า
เขาจะเบรกปลากระพง
ปลา ค่ะ
ที่นี่นะครับเป็นแหล่งเลี้ยงปลากระพงที่อร่อยที่สุดในประเทศไทยเพราะอะไรครับ
นี่เพราะอะไร
เป็นปลาสามน้ำ
สามน้ำคือ
น้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อย
น้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อย
และมีร้านอาหารรอบๆโอ้โหปลาเนี่ยอร่อยมากเดี๋ยวต้องไปชิม
ใช่ นี่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามาแบบเกาะยอแล้วสิ่งที่แบบว่าจะเรียกว่าเด่นไฮไลท์จุดสังเกตก็คือนี่แหละถ้าคุณผู้ชมมองไปฝั่งนี้จะมีการเลี้ยงปลา
ทะเลสาบ
กระพง
กระพงขาวในกระชัง
ในกระชังก็เลยเป็นที่มาของถือว่าเป็นวิถีชีวิตละกันของพี่น้องในพื้นที่ของตำบลเกาะยอ
ครับ เกาะยอและใกล้เคียงด้วยใกล้เคียงด้วยใกล้เคียงด้วย
ใกล้เคียงด้วยที่อยู่คู่กันมาของชาวสงขลาเลยว่านั้นเป็นวิถีชีวิตของการเลี้ยงปลากระพงและเราได้เห็น เนี่ยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่ทางปลัดบอกว่ามีทั้งพี่น้องไทยพุทธ
พหุวัฒนธรรมครับ
ไทยมุสลิมและพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน
มุสลิม ยิน
ที่ทั้ง3เชื้อชาติศาสนานี่แหละ
เราอยู่ร่วมกันอย่างมีโอ้ยัง
เราอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่นู่นรุ่นนู่นเลยบรรพบุรุษและณปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เพราะว่าวิถีชีวิตเหมือนพี่ส้นบอกก็คืออาชีพที่นอกเหนือจากอาชีพประมงที่ออกเรือทะเลแล้วในส่วนของการเลี้ยงปลากระพงในกระชังเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นจุดเลยแหละของพื้นที่ของจังหวัดสงขลา
อยู่ร่วมกันอยู่ร่วมกัน
วัดแหลมพอนอกจากจะเป็นศูนย์รวมพลังแห่งความศรัทธาของชุมชนแล้วนะคะ ที่นี่ยังเป็นศูนย์รวมของการจำหน่ายสินค้าของดีของชุมชนให้กับนักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยวภายในวัด เรียกได้ว่าเป็นทั้งสถานที่ในการประกอบศาสนพิธีของชาวพุทธ แหล่งพักผ่อนหย่อนใจ แหล่งท่องเที่ยว แหล่งกระจายรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชน มาที่เกาะยอ สิ่งที่ห้ามพลาดนอกจากอาหารทะเลแปรรูปต่างๆ กะปิที่ขึ้นชื่อ อีกหนึ่งอย่างที่เรียกว่าของดีเกาะยอ นั่นก็คือจำปาดะ แต่จำปาดะที่นี่นะคะ พี่ซ่อนขอแนะนำว่าต้องเป็นไอติมจำปาดะค่ะ
คุณผู้ชมเดินแบบเหนื่อยแล้วอยากจะบอกว่าอากาศร้อนๆแบบนี้สิ่งที่พี่ซ่อนจะแนะนำก็คือนี่เลยไอติมจำปาดะมาถึงที่นี่แล้วที่วัดแหลมพอที่เกาะยอเขาแนะนำว่าจะต้องรับประทานไอติมจำปาดะชิม
จำปาดะ ชิม ชิม
แล้วเอาจริงๆนะบอกตามตรงเลยประหลัดพี่ซ่อนอะจะไม่ชอบ
ครับ
ทานพวกทุเรียนจำปาดะขนุนเพราะว่ามันมีกลิ่นแต่อันนี้
เดี๋ยวจะเปลี่ยน
เดี๋ยวจะเปลี่ยนความคิดนั้นประมาณว่ากินถ้วยนี้แล้วแล้วพอกินไปแล้วจะบอกว่าไม่พอเอาอีกมาอุดหนุนได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมาไม่ถึงนะมาไม่ถึงแหลมพอต้องมาทานนี่เลยอยู่ที่วัดแหลมพอถ้วยละ50
ได้ทานแล้วเนี่ย
บาทเท่านั้นเองนอกจากที่วัดแหลมพอก็ยังมีที่วัดอีก
วัดโคกเปรี้ยว
วัดโคกเปรี้ยว
เดี๋ยวติดตามภาค2ตอนต่อไปเดี๋ยวต่อไป
ได้นั่นชิมนะคะ ของเจ๊อ้อยค่ะนี่เลยนะคะต้องมาที่ของเจ๊อ้อยนะนี่ signature เขา50 บาทแล้วจะลองชิม ดมกลิ่นก่อน
เดี๋ยวจะติดใจ นี่หรือ คำที่สองแล้วคำที่สองแล้ว
เอาจริงๆอ่ะมันกินไม่รู้ว่ามันเป็นจำปาดะเพียงแต่ว่า
ใช่ครับ
มันได้กลิ่น
ได้กลิ่นครับ
เอาแบบถ้าใครที่เหมือนพี่ส้นอ่ะแบบว่าไม่ชอบทานอะไรที่มันแบบมีกลิ่นอ่ะแนะนำว่าทานได้จริงๆเพราะว่ามันไม่ได้แบบเหมือนเรากินสดมันไม่ใช่แบบนั้นเลยแต่นี่มันเป็นไอติมแล้วก็อร่อยมากที่สำคัญ50
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
บาทเองนะ50 บาทเอง
อิ่มท้องกับความอร่อยกับไอติมจำปาดะเรียบร้อยแล้ว เรามาต่อกันที่วัดโคกเปรี้ยวกันค่ะ วัดโคกเปรี้ยวตั้งอยู่ที่ริมทะเล ถูกสร้างมาเมื่อปี 2425 ในสมัยรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ซึ่งแต่เดิมนั้นนะคะ วัดแห่งนี้มีชื่อเรียกขานว่าวัดโคกขี้เปรี้ยว ต่อมาสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวโร ทรงรับคำสั่งค่ะ ให้มีการเปลี่ยนนามของวัดแห่งนี้ ซึ่งนามใหม่ก็มีว่าวัดโคกเปรี้ยว มาจนถึงปัจจุบันนี้แหละค่ะ พญานาคสองตนที่ตั้งเด่นอยู่น่านน้ำอ่าวไทยของทะเลสงขลามีตำนานเล่าขานกันว่าพญาภุชงค์นาคราชเจ้า วิสุทธิเทวา หรือว่าหลวงปู่ภุชงค์มาปกปักคุ้มครองน่านน้ำอ่าวไทยตลอดจนฝั่งอันดามัน ได้มาปกปักรักษาคุ้มครองพี่น้องชาวเกาะยอและชาวสงขลา พร้อมกับพญานาคินีศรีปางตาลหรือว่าแม่ย่าทองคำค่ะ ผู้เป็นนาคราชินีประจำพระองค์พระแม่อุมา ผู้มาดูแลกุมมหาสมบัติวังบาดาล จากความเลื่อมใสความศรัทธา พลังของชาวพุทธนะคะทำให้มีการสร้างพญานาคทั้งสองตนเสร็จสิ้น และเรียกได้ว่าเป็นจุดเช็คอินอีกแห่งหนึ่ง และก็แห่งใหม่ของวัดโคกเปรี้ยวแห่งนี้
ค่ะพระอาจารย์คะในส่วนของที่เราได้มีการสร้างพญานาคทั้งสอง ขึ้นมาเนี่ยค่ะเพื่ออะไรอะคะตรงนี้
คืออย่างนี้ สมัยก่อนในวัดเราเป็นสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดแห่งที่หนึ่งของธรรมยุทธ์นะครับทีนี้ตอนนั้นเราเปิดอบรมกรรมฐานอยู่
ค่ะ
ทุกๆปีก็จะมีญาติธรรมเนี่ยมาเยอะมาก
ค่ะ
แล้วก็ทุกครั้งที่มาจัดคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ยนะทุกคนก็จะเห็นพญานาคมาเล่นน้ำหน้าวัด
อืม
มาเล่นน้ำหน้าวัดแล้วก็ เราไม่มีทุนในการสร้างนะครับพอมาถึงปีที่ผ่านมานี่แหละปีที่ผ่านมาเนี่ยมีญาติธรรมคนหนึ่งก็บอกว่า
ค่ะ
หนูจะบริจาคเบื้องต้น100,000
อืม
เบื้องต้น100,000ก็เลยตกลงทำกัน พอตกลงทำก็ เสร็จมาเรื่อยๆนะครับ
อืม
และตอนหลังเนี่ย แล้วก็ให้โยมหลายๆคนที่มานั่งปฏิบัติธรรมเนี่ย ดูว่าพญานาคแต่ละองค์เนี่ยสีอะไร
อา
รูปร่างยังไงนะครับเขาก็บอกมาเลยบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นของพญาภุชงค์กับแม่ย่าทองคำนะครับเขาระบุมาเลยนะครับแล้วก็บอกว่าพญาภุชงค์เนี่ยสีเขียวเฮ้ยสีน้ำเงินสีน้ำเงิน7
ใช่ใช่ค่ะ อ๋อ อ๋อ อืม
เสียนส่วนแม่ย่าทองคำนี่เป็นสีเขียว
อา อา
ก็เลยได้สร้างคือตามนิมิตที่เห็น
ตามที่
ผู้ปฏิบัติธรรม
ผู้ปฏิบัติธรรมได้เห็นก็คือสร้างมาแบบนี้เลย
ได้เห็นใช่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 
แล้วเหมือนกับพญาภุชงค์เองแล้วก็รวมไปถึงแม่ย่าทองคำเนี่ยค่ะก็มีประวัติความเป็นมาของพญานาคเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่คืออย่างนี้ พญานาคเป็นพญานาคน้ำกร่อย
เออ ค่ะ
อยู่ประจำน้ำกร่อย
เออ อืม
น้ำโขงน้ำจืดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อาค่ะ
ใช่ทีนี้ของเราจะเป็นพญานาคน้ำกร่อยนะครับ
อืม ค่ะ
เขาก็ระบุชื่อมาเลยเป็นพญาภุชงค์
อา
ก็เลยต้องตามนิมิตที่เห็นนะครับแต่ก็อัศจรรย์นะครับที่ประมาณ5
ค่ะ ก็เลย ค่ะ
ล้านบาทเนี่ยปีเดียว
เสร็จเลย
ไม่มีวัดไม่มีเงินเลย
โอ
วัดไม่มีเงินสักบาทในการจัดสร้างนะครับอยู่ๆก็เบื้องต้น100,000
้ ค่ะ
บาทแล้วก็5 ล้านบาทภายในปีเดียว
หลังจากนั้นก็
มีหลั่งไหลมาไม่รู้จากที่ไหน
เออ จน
นะ
อันนี้ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วใช่ไหมอ๋อยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จทีแต่ว่าตอนนี้หมดไป5 ล้านแล้ว
อ๋อแล้วถ้าเสร็จสิ้นนี่คือยังไงคะ
มันจะมี ทำที่พื้นออกมาอีกแล้วก็มีภาพเป็นแบบ
อ๋อ
เขียนภาพคลื่นนะคลื่นทะเลอยู่ในกลางทะเลเลย
อ๋อก็เหมือนกับว่าอยู่
อยู่กลางทะเล
กำลังเล่นน้ำอยู่กลางทะเล
เล่นน้ำอยู่เลย เหมือนกับที่นิมิตเห็นเลย
แล้ว ค่ะและอีกอันหนึ่งค่ะที่อันนี้คือสงสัยส่วนตัวของพี่ส้อนนะคะจะมีหางพอมาคดเข้ากันก็จะเป็นเลข8ตรงนี้
ใช่ใช่คือหมายความว่ารักนิรันดร
อา
<laughs> infinity infinity
ค่ะ ก็คือว่าเป็นความกลมเกลียวกันของคนในพื้นที่ให้มีความรักสามัคคีกันอืมค่ะ
รักไม่มีวันตาย ใช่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  ใช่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 
อีกหนึ่งวัดค่ะที่มีความสำคัญของชุมชนเกาะยอเรียกได้ว่าเป็นวัดแห่งแรกที่มีการสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธชาวเกาะยอ นั่นก็คือวัดท้ายยอ วัดที่เก่าแก่มีอายุกว่า 200 ปี วัดแรกนะคะของพื้นที่ชุมชนเกาะยอที่อยู่คู่ชุมชนมาตั้งแต่ช้านาน และกุฏิแบบเรือนไทยทรงปัญญาที่ตั้งสวยงามแบบไทยมีอายุมามากกว่า 200 ปี จุดเด่นของกุฏิเรือนไทยของวัดท้ายยอนั่นก็คือเสาเรือนกุฏิจะไม่มีการฝังลงดินและตั้งอยู่บนตีนเสาซึ่งเป็นที่รองรับเสาอันเป็นลักษณะเฉพาะของบ้านชายไทยในภาคใต้เท่านั้นค่ะและยังเป็นการสร้างตามมงคลสูตรและมาตราสูตรด้านหน้านะคะจะหันออกสู่ทะเลสาบสงขลาส่วนด้านหลังเป็นเขาเรียกว่าเขาเพหาน
อยากจะบอกว่าด้านหลังนี้ที่เห็นอยู่นะคะคุณผู้ชมถือว่าเป็นวัดแรกของเกาะยอนั่นก็คือวัด
ตำบลกอยอ ท้ายยอ
แต่ทำไมชื่อวัดท้ายยอทำไมเราไม่เพราะว่าอยู่ท้ายชุมชนเหรอคะหรือว่ายังไง
ถูกต้องครับ
อ้าว เอา
มีประวัติครับ
มีประวัติว่าก็คือ
ครับ ครับ วัดนี้นะครับต้องนำเรียนว่าสร้างเมื่อพ.ศ.
ค่ะ
2311 นะครับ ก็เราเสียกรุงง่ายๆนะครับ
อืม
ที่เป็นหลักฐานก็คือหอระฆังนะครับหอระฆังแต่ก่อนเนี่ยวัดจะอยู่ด้านบนเขาต้องขึ้นไปอีก 150ขั้นบันได
หอระฆัง ค่ะ บนเขา 150ขั้น
แต่ตอนนี้เขาเรียกว่า จะเป็นเขาเรียกว่าเขาพิหาร
อาค่ะ
ของเรานะครับ แล้วก็ย้ายลงมาข้างล่างนะครับมาสร้างและกุฏิเรือนนี้นะครับเป็นกุฏิที่ได้รับรางวัลนะครับหลายหลายหลายรางวัลเลยเขาเรียกว่ามงคลสูตรมงคลสูตรเนี่ยเขาจะสร้างตามหลักของ
ค่ะ อืม
สรีระของร่างกายคน
อืม
นะครับ ว่าสูงเท่าไหร่เท่าไหร่เขาจะวัดเป็นนิ้วเป็นอะไรของเขานะฮะ
ค่ะหมายถึงเรือนที่เห็นอยู่ใช่ไหมคะกุฏิอืมค่ะ
นะ ใช่ครับ ใช่ครับ สังเกตนะครับเรือนนี้จะไม่ใช้ตะปูเลย
อ้อ ในการสร้างใช่ไหม
ใช่ไม่ใช่ตะปูเลยเขาใช้สลักฮะและที่สำคัญนะเรือนนี้จะมีเสาแต่ไม่เสาไม่ได้ปักบนดินเหมือนเรือนทั่วๆไป
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาจะวางเขาเรียกว่ามีตีนเสา
อืม
ไม่ใช่คำไม่เพาะนะเขาเรียกตีนเสา
ตีนเสา
เขาจะสร้างรองไว้แล้วก็เอาเสาตั้งบนนะครับก็สร้างเรือนต่อนะครับแล้วไม่ใช้ตะปูเลย
อืม ค่ะ อืม เนี่ยเอาถ้าจริงๆเราแบบ
นะครับ
นึกย้อนไปสมัยนู้นเลยนะรุ่นดึกดำบรรพ์มาค่ะ
ครับ
เหมือนกับที่ปลัดบอกก็คือว่าเขาจะสร้างแบบเป็นแบบเรือนใหญ่เลยอยู่กันแบบชุมชนใหญ่ครอบครัวใหญ่
นี่ ไม่ไปไหนกันแล้วอยู่กันตรงนั้นเนี่ย
แต่ แค่แยกว่าอันนี้หลังหนึ่งนี่หลังหนึ่งนี่หลังหนึ่งแต่เป็นแบบ
ใช่ใช่ ใช่ครับ อยู่ด้วยกัน
เป็นเรือนเดียวกัน
อยู่ด้วยกัน
บริเวณเดียวกัน
ครับ
มาถึงขนาดนี้แล้วมีโอกาสมาที่วัดท้ายยอทั้งทีต้องให้ปลัดพาพี่ต้นชมข้างบน
ข้างบนครับ
นอกจากนี้ภายในวัดท้ายยอยังมีโบราณสถานที่สำคัญ นั่นก็คือเจดีย์บนเขาเพหานที่ต้องเดินเท้าขึ้นบันไดมา 150 ขั้น ก็จะพบกับเจดีย์เขาเพหานค่ะ ที่ทางกรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนเจดีย์บนเขาเพหาน เป็นโบราณสถานของชาติ เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2540 เป็นเจดีย์ทรงลังกา หรือระฆังที่สวยงาม มีอายุประมาณ 240 ปี เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อดำค่ะ ซึ่งเป็นพระประธานของพระอุโบสถเดิมนะคะ ของวัดท้ายยอแห่งนี้
ที่เห็นอยู่นี้เป็นเจดีย์เป็นค่ะ
เป็น ใช่ครับเจดีย์เขาเพหานหรือเรียกว่าเขาพิหารก็ได้
เขาพิหาร
ใช่ครับซึ่งตรงนี้อะอายุประมาณ240ปีครับพี่
โอ้
ถ้าพูดถึงอันวัดนั้นตัวโครงสร้างเขาจะมา254ปีแล้วแต่ว่าอันนี้เพิ่งมาทีหลังเองครับพี่เพราะ
อืม อ๋อมาหลังวัดอีก
ใช่ครับถ้าพูดถึงตรงเนี้ยจะมีหลวงพ่อองค์ดำอยู่ด้านใน
ด้านในนั่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
เพราะเขาตรงเนี้ยชาวบ้านไม่ว่าชาวบ้านที่อยู่หมู่8บ้านใต้เสาตรงนี้
ค่ะ
หรือว่าหมู่บ้านที่อยู่ทั้ง9หมู่บ้านทั้งหมดเขาจะมาขอพรสิ่งต่างๆที่นี่และที่เนี่ยพอหลังจากได้ขึ้นชื่อได้รับรางวัลอะไรต่างๆมากมาย
ขอพร อืม ค่ะ
ชาวบ้าน
อืม
ก็จะเรียก คนที่อยู่ต่างจังหวัดอะไรแบบนี้พวกพี่พวกน้องญาติเครือสนิท
ค่ะ อืม
มาสักการะบูชารวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยครับไม่ว่าจะเป็นจีนมาเลเซียอินเดียเคยมาด้วยนะครับ
อ๋อ อืม ถ้ามาวัดท้ายยอแล้วไม่เดินบันได150ขั้นเรียกว่ายังมาไม่ถึงวัดท้ายยอเพราะฉะนั้นค่ะจะต้องเดินบันไดข้างโบสถ์เก่านะขึ้นมา150ขั้นเพื่อมาสักการะบูชา
ใช่ครับ ครับผม
องค์เจดีย์ของหลวงพ่อ
ดำองค์ดำ
ดำองค์ดำที่นี่
และนี่ก็คือศาสนสถานที่มีเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าอยู่คู่ชุมชนเกาะยอมาตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์จนถึงปัจจุบันสถานที่วัดต่างๆที่อยู่ในชุมชนค่ะก็ยังคงมีเรื่องราวและก็เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพี่น้องชาวพุทธในชุมชนและรวมถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของชุมชนเกาะยอได้มาสัมผัสกลิ่นอายของอารยธรรมได้มาสัมผัสความสมบูรณ์ของธรรมชาติและที่สำคัญเป็นการกระจายรายได้กลับคืนสู่ชุมชน คนในชุมชนนะคะร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน ส่วนนักท่องเที่ยวก็ได้มาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ชุมชนเกาะยอ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์มนต์เสน่ห์ของชุมชนเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลา
คุณผู้ชมคะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะที่พี่ซ่อนค่ะได้พาคุณผู้ชมนะคะมารู้จักในพื้นที่ของตำบลเกาะยอค่ะซึ่งเกาะยอนั้นนะคะก็มีเรื่องราวทรงคุณค่าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามีวัดที่อยู่คู่ของตำบลเกาะยอหลายวัดด้วยกันและเรื่องราวของวัดต่างๆก็เป็นเรื่องราวที่เรารุ่นหลังในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธควรที่จะมาสืบทอดแล้วก็สานต่อเพื่อที่ให้พระพุทธศาสนานะคะได้อยู่คู่กับประเทศของเราต่อไปค่ะทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะคือรายการชุมชนเล่าเรื่องในวันนี้นะคะพี่ซ่อนค่ะก็ต้องขอเชิญชวนเลยนะคะถ้าใครมีโอกาสมาเที่ยวในส่วนของเกาะยอแล้วนอกจากจะมาชิมอาหารที่อร่อยที่ใครหลายๆคนก็คงจะรู้กันดีว่ามาเกาะยอแล้วต้องมารับประทานอาหารทะเลแต่อีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธค่ะต้องมาสักการะบูชาวัดสถานที่สำคัญต่างๆนะคะของตำบลเกาะยอแห่งนี้เหมือนที่พี่ส้นบอกทุกครั้งเลยคุณผู้ชมค่ะถ้าชุมชนไหนนะคะมีเรื่องราวดีๆค่ะอย่าเก็บอยู่กับตัวนะคะออกมาบอกมาเล่ากับพี่ส้นกันได้ในรายการชุมชนเล่าเรื่องนะคะครั้งต่อไปนั้นคุณผู้ชมพี่ส้นจะพาคุณผู้ชมนะคะไปบุกชุมชนไหนและเขามีเรื่องราวอะไรต้องติดตามรับชมกันในครั้งหน้าวันนี้พี่ซ่อนขอทิ้งท้ายกับภาพบรรยากาศของชุมชนในพื้นที่ของตำบลเกาะยออำเภอเมืองจังหวัดสงขลาสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ